กี่แถวสองอู้สวย แบบนี้ก็สวยจ้าสวยแบบนี้ก็สวยอ๋อ สวัสดีชาว PG ทุกท่านพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สุดฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะจ๊ะป๋าจะได้มีกำลังใจในการจัดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆได้ดูกันแบบจุใจกันไปป๋าขอมาจัดหน่อยกับ Lucky Neko ไม่ได้เจอกันนานนะจ๊ะแม่แมวจ๋า มาป๋าขอมาใส่ก่อนที่ bet 5 บาทแต่ป๋าจะขอดูแบบยาวๆกันไปก่อน30ไม้ไป จ้ะ ก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามากันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนเทคนิคและวิธีกันได้พี่ๆมีเทคนิคอะไรไหมกับเกมพี่แมวน่ารักน่ารักตัวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้โอ้โหจะมาเลยไหมจะมาเลยไหมมีสิทธิ์ลุ้นมีสิทธิ์ลุ้น ยังนึกว่าจะมาไหมมาไหมจัดมาแต่ครั้งแรกได้ไหม31สุด นึกว่าจะจัดมาให้ซะแล้ว เอาซะแบบดีอกดีใจกันไปเลย เขาบอกว่าพี่เปานี่ เวลาเข้า scatter นี่นะคูณจ้างตังไม่จ่ายมาดูสิจะคูณจ้างตังไม่จ่ายจริงหรือเปล่าอู้หูสวย จ้ะ ไปจ้ะโอ้โหไปต่อจ้ะสวยจ้ะเอแถวแรก นึกว่าจะจัดเอแถวแรกมาให้ซะหน่อย เราจะดูกันแบบยาวๆกันไป30ไม้จะมีอะไรไหมใน30ไม้มาดูไปด้วยกัน สวยจ้ะไปต่อจ้ะ ตัวคูณนี่มารอแต่ไม่กินจ้ะ โอ้โห สวยกำลังสวย เสียดายมาตัวคูณมาด้วยสวยจ้ะ10แถวแรกได้ไหม พี่ๆที่ กำลังเล่น PG กันอยู่ช่วงนี้พี่ๆเล่นเกมอะไรกันอยู่ก็มาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ มาบอกป๋าหน่อยว่าพี่ๆไปบวกเกมอะไรกันบ้างหรืออยากจะให้ป๋า เล่นให้ดูโชว์ให้ดูเป็นแนวทางก็ มาพูดคุยกันได้ป๋าจัดให้ได้ทุกเกมจ้า ขอบวกได้ไหมกับแม่แมวเนี่ยแม่แมวไม่บวกใช่ไหมแม่แมวไม่บวกไม่เป็นไรจับป๋าขอจัดอีกหน่อยสัก30ไม้ไปจ้ะ โอ้โห อย่าทำร้ายใจกันนักสิจ๊ะ แปลงนี้ทำไมไม่แปลงเป็นตัวเดียวกันวะ ไปจ้ะ บวกเท่าไหร่ป๋าก็ เอาอย่างเดียวนะจ๊ะ เพราะช่วงนี้น่ากลัวและอันตราย เว็บใดจะแตกมากแตกมากป่าไม่รู้หรอกไม่รู้เขาจะจัดคลิปมาจากไหนป่าไม่รู้แต่ของป่าที่ของจริงและแน่นอนจ้ะคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะนำไปปรับใช้ก็จัดได้นะจ๊ะและไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นวันนี้มันเป็นอะไรวะ ทำไมมันเป็นกุตุกตักกุตุกตักแบบนี้ ไม่ได้มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเล่นกันให้ดูแบบสดๆเงินก็เงินของจริงจ้ะ ป๋าจัดมาทุกเกมแล้วถึงแม้ใครๆเขาจะบอกว่ามีเทคนิคมีอะไรวะสูตรสแกน อะไรอะป๋าไปจัดมาหมดแล้วจะจัดมาทุกเกมจ้ะ ติดลบทุกเกมจ้ะ ถ้ามีแบบนั้นจริงๆนะโอ้โห สงสัยรวยกันทั่วหน้าจ้ะ เอาแค่เพียงว่าพี่ๆจะเล่นกันอยู่ช่วงไหนเวลาไหนก็จัดกันดีกว่าจ้ะ เราตอนนี้เราเหลืออยู่400ป๋าขอจัดขออีกสัก30ไม้ดูซิว่า จะ ยังมี scatter โผล่สัก4ตัวไปเอาจัดไปขอขยับไปจากการประเมินราคาแล้วป๋าขอจัดไปที่ bet 10 บาทไป จัดไปที่ bet 10 บาทก็แล้วกันจ้ะจัดไปจ้ะ30ไม้เอาให้มารู้เรื่องกันไปจะมาไหม ถ้ามาจะเกลือไหมนี่ก็คือคำถามต่อไป สแกนได้ช่วงนี้เวลานี้ป่าไปจัดมาหมดแล้วติดลบล้วนๆโอ้โหยับจ้ะ เอาเป็นว่าพี่ๆแต่ละท่านเล่นกันในช่วงเวลาไหน เพราะว่าป่าเนี่ยชอบมาจัดช่วงเวลา1 ทุ่ม แต่ถามว่าบวกไหมก็บวกนะบวก เหมือนจะบวกเกือบจะทุกเกม เสียไหมก็มีเสียนะไม่ได้พูดเล่นนะจ๊ะ มีได้และมีเสีย แต่สายปั่นอย่างป๋าเนี่ยป๋าก็มาปั่นอย่างเดียวเสียป๋าก็ปั่นเหมือนเดิม ถ้าได้ป๋าก็อยากบวกเยอะๆวันไหนที่ป๋าบวกเล็กบวกน้อยอยากจะมา ให้พี่ๆได้ดูกันไปเป็นแนวทาง นี่มาจัดเลยช่วง1 ทุ่มเกมแมวมาจัดเลยป๋าบอกเลยว่าบวกแน่ แต่ตอนนี้ป๋ายังไม่บวกนะ แต่ว่าแต่ละเกมนี้บวกนะช่วงนี้ป๋าก็มาจัดนี่เห็นไหมล่ะมาสิมาสิโอ้มันเป็นอะไรวะวันนี้วะ วันนี้มันเป็นอะไรวะ โอ้พูดไว้ตั้งเยอะว่าบวกว่าบวกบ้าบอคอแตกโอ้เอาจัดอีก30ใบก็ได้จ้ะเอาให้มันหมดกันไปเลย ถ้าเสียก็เสียนะจ๊ะ ถ้าบวกป๋าก็จะ confirm ว่าบวกนะจ๊ะวันนี้ไม่รู้ แต่จัดให้พี่ๆได้ดูกันเป็นแนวทาง ดูเซสงสัยหมดจ้ะ พูดอย่างไม่ขาดคำ มาไหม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 สุดท้ายสุดท้ายเอามีสิทธิ์ลุ้นโอ้โหมีสิทธิ์ลุ้นน้อยซะเหลือเกินนะจ๊ะขอมาไหมโอ้โห บ้า คูณจะตังไม่จ่ายจะเป็นอีกเหมือนเดิมไหม มาดูจิ สวยจ้ะ น่าจะมาคูณ10หน่อยนะแบบนี้ กินหนักๆแล้วคูณเยอะๆโอ้สวยจ้าคูณ4ไปแล้วจ้ะ มาอีกไหมจ้ะ โอ้โหคูณใหม่แล้วจ้ะ มา สวยจ้ะมากินเจต่อจ้ะโอ้ยขอ10ได้ไหม10แถว2ไปไม่10ก็กินต่อจ้ะก็จิบแถว2โอ้โห จิบแถว2นี่สวยเลยจ้ะ มาจ้ะเห็นไหมจ้ะใจจ้ะสวย ในไปจ้ะ คูณมา กินหน่อย คูณมาจ้า กินหน่อยกินหน่อย โอ้โห โอ้ คูณจางต่างไม่จ่าย <laughs> จบไปที่298 บาทบ้าบอกคอแตกเบ็ด10 บาทนะจ๊ะ บ้าบัวบ้าบัวไม่เป็นไรจ้ะเรายังจะสู้ต่อเพราะตอนนี้เนี่ยป๋าติดลบนะจ๊ะไม่ใช่บวกจ้ะ มา เอาให้มันสุดไหมดีจะจัดอีกแล้วจ้ะ มาดูกัน วันนี้เป็นอะไรวะเป็นตุ๊บปุ๊บตะปั๊บตุ๊บปุ๊บตะปั๊บมาอ่ะ อีกหนึ่งตัว จะมาอีกไหม ไม่เป็นไรวะยังมีสิทธิ์ลุ้น นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ มีสิทธิ์ลุ้นอีกสวยจ้ะนี่ พัดมาไหมแถวแรก สวย นี่ ขอบอกไว้เลยนะจ๊ะถ้าพี่จะจัดเกมพี่แบลพี่มาจัดกันเลยช่วงเวลาเดึกโทรเข้า scatter แล้วยังจะมาเข้าอีกโอ้ย ขาแถวสองสวยจ้ะคูณไปจ้ะคูณไปจ้า นี่ไปจ้ะคูณ8แล้วจ้ะ กี่แถวสองโอ้สวย แบบนี้ก็สวยจ้าสวยแบบนี้ก็สวยอ๋อ นี่ ที่ไหนไม่แตกที่ไหนไม่จ่ายแต่เรามาที่นี่จะแตกทั้งใจจ้ะโอ้โห นึกว่าจะติดลบซะแล้ววันนี้บวกจ้ะวันนี้บวกพี่แมวมาจัดกันเลยช่วงเวลา1 ทุ่มมาจัดพี่ๆมาจัดกันจัดกัน พี่แมวจ่ายจ้ะช่วงนี้พี่แมวจ่ายจ้ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจอย่าลืมนะจ๊ะคลิกลิงก์ข้างล่างเข้ามาเลยกิจกรรมต่างๆผมก็จะจัดไว้ให้พี่ๆเข้ามารับกันไป ไม่ได้โม้นะคลิกเข้ามาคลิกเข้ามาคลิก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  ฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำโอ้โหแถวสองหาย พี่แอดมินดูแลพี่ๆตลอด24 ชั่วโมงติดขัดปัญหาตรงไหนสอบถามได้ตลอดนะจ๊ะโอ้โห หน้ายังสวยอ่ะแต่ไม่กินอ่ะ นี่สวยจ้ะโอ้โห มา คูณ22ไปแล้ว อ่ะถือว่าจ่ายจะจ่ายโอ้โหวันนี้นี่ป๋าบวกสรุปว่าวันนี้ป๋าบวกนะจะจบไปที่935 บาทโอ้โห สุดจัดจ้ะวันนี้ป๋าบวกแนะนำเลยถ้าจะเล่นเกมแมวมาจัดกันได้ช่วงเวลา1 ทุ่มจัดกันไป สำหรับวันนี้ป๋าก็มารีวิวเกมพี่แมวเพราะว่าห่างหายไปนานป๋าขอมาจัดกับพี่แมวหน่อยวันนี้ป๋าบวกนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันในคลิปหน้าเจอกันใหม่ ติดตามป๋าได้ที่ช่องป๋า ใหม่ใส่สุด จัดไปเจอกันได้ที่ช่องป๋าใหม่ใส่สุดติดตามทุกคลิปห้ามพลาดแม้แต่คลิปเดียวสวัสดีครับ